สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ามาเบิ่งตึกปลาคือเก่าจ้า น้ำพัดอันขวดอันนี้เพิ่น ขึ้นมา ในที่สุดป้าแอมก็ได้มาตึกเอาเองพี่น้องเขาว่า อันมือกล้องมาไกลแล้วบ่ถืกเขาว่าไปซะก่อนเขาว่าป้าแอมก็เลยมาซะก่อน <laughs> มาตึกเองซะก่อนพี่น้องเอ้ย ยกท่าเขาถ้าเขาถือเขาสิเอิ้นเขาว่าพี่น้องเอ้ย เขาไล่มือกล้องหนีแล้ว <laughs> มาลุ้นนำกันกับป้าแอมเด้อค่ะพี่น้อง ลุ้นต่อค่ะพี่น้อง ถืกบ่ถืกก็เป็นกำลังใจให้ป้าแอมแหน่เด้อกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าแอมแหน่เด้อจ้า นั่นปลาอิหยังน้อนี่ ปลารดพี่น้องปลารดจ้ะ ได้ปลารดแล้วตัวหนึ่ง มันก็ลุ้นมันก็น่าลุ้นได้พี่น้อง บาดมันมามันก็โคบมาพี่น้อง แต่ว่ามันก็ได้แทบทุกบาทเนาะพี่น้องเนาะมันก็พอยกอยู่จ้ะ บาดมันมามันก็มาแบบเป็นตาออนซอนคือหยังนี่ได้พี่น้องเอ้ยออกซ้ำ แมงวันก็มาตอมปลานิลเน่าอยู่แถวนี้แหละพี่น้องปลานิลในกระสังเขาตักออกมันเน่าก็ลอยมาติดอยู่ทางนี้แหละจ้ะ อ้าวบัดนี้ค่าหยังน้อ โอ้ยนึกว่าสิเสียสะดุ้งแล้วเด้พี่น้อง มันติดดุยดีติดดีคือหยังนี่พี่น้องติดหั้นติดนี่ทั้งลุ่มนี่ ติดโขดหินบ่หรือติดง่าไม้ก็บ่จัก เสียสะดุ้งหลายด่างแล้วเดะพี่น้องเอ้ย อ้าวสิติดอีกแล้วบ่บาดนี้โอ้ยเนาะ เกือบบ่ได้ เฮ็ดเพียงอันนั้นนะ ได้ปลาลาดอีกแล้วพี่น้อง ปลาลาดบ่หรือปลารดเนาะนี่บาดนี้ ตัวใหญ่กว่าเก่าบาดนี้พี่น้องเอ้ย ตักก็ยากแท้เด้อเพิ่น เห็นบ่จ้าพี่น้องนี่ ปลาตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ปลาลาด อันนั้นก็เรือยามเบ็ด ยามมอง ยามลอบเพิ่นพี่น้องเอ้ย อันนี้หม่องหากินของชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไผก็มาหา ไผมาก่อนใส่ก่อน ไผมาหลังใส่หลัง เพิ่นหั้น บ่จักว่าเพิ่นเบิ่งกันแนวใด เพิ่นใส่ไปใส่มาหลายคนหลายเจ้าอยู่พี่น้อง อุ้ย ตัวใหญ่ตาฮักแท้บาดนี้ ไคแน่แต่ตัวมันใหญ่พี่น้องเอ้ย คักๆ โตปลานะจ๊ะ มื้อนี้ปลาไปเที่ยวไสคือบ่มาเป็นหมู่น้อมื้อนี้น้อ อุ๊ย อะไร บ่ได้พี่น้อง อ้าว ข้าวไปยังเนาะบัดนี้ กุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ป้าแอมก็มาฮอดเรือนแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ค่ำแล้วก็มาเนาะ เพราะว่าป้าแอมลงไปค่ำแฮงมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาคราวเดียวเนาะจ้ะเนาะ กะมันค่ำก็เลยมา ปลาอันใดที่บ่เห็นตอนตึกก็แสดงว่ามันค่ำมันมืดเนาะพี่น้องเนาะ กะมันถ่ายบ่ได้ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ป้าแอมแหน่เด้อจ้า